สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำเสนอระบบ Line Notify นะครับ เป็นอะไร Line Notify ก็คือเป็นบริการของ Line นะครับคือเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนไปยัง บุคคล นะครับตรงๆนะ ก็ ขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับเราก็ มี Line อยู่แล้วสำหรับคนที่มี Line อยู่แล้วนะครับไม่มีก็ต้องมีครับเพื่อจะได้สมัครเข้าขอใช้บริการของ Line Notify นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถแจ้งเตือน ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับที่เราต้องการอยากจะรับ นะครับ ข้อสำคัญเลยเราต้อง ล็อกอินเข้าไปเพื่อให้ได้หมายเลขโทเก้นมานะครับเพื่อใช้ในการติดต่อ ขั้นตอนรายละเอียดนั้น ผมไม่ชี้แจงนะครับ ตัว Line Notify นี้นะครับมีประโยชน์นะครับในเรื่องของการเตือนข้อมูลสำคัญ แจ้งวันนัดสำคัญนะครับข้อมูล ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่เราสนใจนะครับ พยากรณ์อากาศเที่ยวการบินตำแหน่ง เกี่ยวกับเรื่องสื่อบันเทิง ต่างๆนะครับ คราวนี้ มันมา เกี่ยวอะไรกับโปรแกรมฟิตเนสไหมนะครับ ก็น่าจะเกี่ยว นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้ศึกษา นะครับ ทดลองเพื่อให้โปรแกรมเนี่ยสามารถ ทำงานส่งข้อมูล ไปยัง Line Notify ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นเราส่งข้อความสวัสดี นะครับ หรือ เราจะส่งรูปภาพ ส่งรูปภาพนะครับ รูปภาพก็มานะครับสามารถดูได้ ลองดูภาพอื่น นะครับ ระบบ Line Notify กับโปรแกรม Fitness นะครับ สามารถจะมาผนวกนะครับหรือทำงานสัมพันธ์กันได้ ยกตัวอย่างในกรณีที่ ปิดวัน นะครับ โปรแกรมก็สามารถที่จะส่งยอดสรุปรายงานข้อมูลต่างๆ ไปให้ ผู้จัดการหรือเจ้าของ fitness นะครับ เพื่อรับทราบข้อมูลเป็นรายวันได้ ข้อมูลเป็นรายชั่วโมงก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นบริการฟรีของ Line Notify นะครับ ก็มาดูความคืบหน้ากันต่อไปนะครับว่าการพัฒนาต่างๆที่ ผมจะพัฒนานั้นเป็นอย่างไรโปรดติดตามนะครับ